สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ผีสดแห้ว 35 ล้านยูโรขอซื้อฮอยลุน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวถูกอตาลันตาปฏิเสธข้อเสนอ 35 ล้านยูโร ที่ขอซื้อราสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์ก ดาวยิงวัย 20 ปีเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เนื้อหอมมากที่สุดในซัมเมอร์นี้ หลังทำไป 16 ประตูจาก 42 เกมกับอตาลันตาในฤดูกาลแรกของเขา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยูเวนตุสเป็นทีมที่ติดตามดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์มากที่สุดโดยรายงานว่าออริเอเล่เดลโรสปอร์ตระบุว่าอตาลันตาได้บอกปัดข้อเสนอแรกของปีศาจแดงไปแล้ว สื่อเจ้าดังกล่าวเปิดเผยว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอ 35 ล้านยูโร แต่อตาลันตาปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวอตาลันตาต้องการอยู่ที่ราว 45 ล้านยูโรนะครับ ม้ารายเองก็สนใจกองหน้ารายนี้เช่นกัน แต่พวกเขาก็จำเป็นต้องขายวลาโฮวิชออกไปให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะยื่นข้อเสนอได้ นี่ก็เป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับราสมุสฮอยลุนของมันต้องมีนะครับ